รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรัตมณีกังวันไกลกับรายการส่องธรรมพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะและแน่นอนว่าทุกๆสถานที่ที่เราพบกันเวลาที่เราได้เดินทางไปที่นั่นก็คือวัดค่ะแหล่งรวบรวมของความรู้ศิลปวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามนอกเหนือจากนั้นค่ะก็คือเรื่องราวของการที่เป็นสถานที่พักพิงทางจิตใจธรรมชาติที่สวยงามวันนี้พูดตั้งนานนะคะนั่นก็คือเราอยากจะบอกท่านผู้ชมค่ะว่าติดตามเราค่ะว่าเราจะพาท่านผู้ชมนั้นไปที่ใด
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดหัวตลุกวนาราม วัดหลวงปู่ลี ตาณังกโร ตำบลสระแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ วัดที่มีบรรยากาศสงบร่มรื่น อุดมไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ สะอาด สวยงาม เหมาะแก่การเข้าไปกราบนมัสการ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด อาทิ กราบนมัสการขอพรสมเด็จพระพุทธรัตนจอมไทย พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ที่สุดของอำเภอลาดยาว นมัสการหลวงพ่อองค์ดำนาลันทา องค์ใหญ่ ชมอุโบสถมหาอุด สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุสถิตอยู่ณบุษบกบนพระธาตุเจดีย์ กราบนมัสการหลวงปู่ลี ตาณังกโร พระเกจิชื่อดังแห่งภาคเหนือตอนล่าง และในวันนี้นอกจากเราจะมาท่องเที่ยวและทำบุญแล้ว เรายังจะได้ติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างองค์พระมหาเจดีย์พุทธคยาอินเดียจำลอง สูง 56 เมตร พร้อมรับฟังธรรมะและเรื่องราวที่น่าสนใจจากพระธวัชชัยธรรมทโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหัวตลุกวนาราม เราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรยังญาติโยมพุทธศาสนิกชน ที่เป็น แฟนรายการส่องธรรมทางโทรทัศน์ช่อง 5 วันนี้ก็จวนจะใกล้ถึงของวันมาฆบูชา ซึ่งวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ก็มีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก พูดง่ายๆว่าจะมี เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางรากฐานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแนะนำ การอบรมสั่งสอนหรือว่าการเรียนรู้และการนำไปประพฤติปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาเพื่อให้ ประพฤติปฏิบัติให้ไปถูกต้องถูกทางตามที่พระพุทธเจ้าพระองค์มีวัตถุประสงค์ ท่านเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งมีการชุมนุม ที่พระอรหันตสาวกทั้งหลายที่มาชุมนุมประชุมกันโดยพร้อมเพรียงในขณะนั้นมีจำนวน 1,250 รูป ซึ่งเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดแล้วพระอรหันต์ทั้งหมดนั้นต่างก็ได้ รับการอุปสมบทโดยพระพุทธเจ้า แล้วก็มาชุมนุมกันในวันเพ็ญเดือน 3นี้ และเหตุอย่างที่ 4 ก็คือวันนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งมีความสำคัญมากเรียกว่าแนวทางในการอบรมในการประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนาไว้เป็นครั้งแรกซึ่งพระองค์ได้บัญญัติไว้ซึ่งกล่าวบอกสอนไว้ว่า ให้ละบาปอกุศลทั้งมวลบำเพ็ญบุญให้ถึงพร้อมและทำจิตใจให้ผ่องใส ก็คือแนะนำให้ฆราวาสญาติโยมทั้งหลายผู้มีความ ประสงค์อยากจะประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนานี่พระองค์ทรงแนะนำว่าเบื้องต้นนั้นให้ละบาปนะว่างั้นละบาปท่านละบาปให้ละบาปอย่างไรละบาปก็คือ เบื้องต้นท่านก็ให้รักษาศีลให้รักษาศีลของแต่ละคนทุกๆคนนั่นแหละให้รักษาศีลให้เป็นปกติ ซึ่งปกติของศีลเนี่ยท่านก็เรียกว่าการรักษาประพฤติปฏิบัติให้เป็นปกติคือปกติของเราและปกติของท่านคนอื่นปกติของเราเราก็ไม่อยากจะให้ใครมาเบียดเบียนเรานะ ท่านก็บัญญัติไว้ว่าปาณาติปาตาเวรมณีว่างั้นเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยท่านพูดถึงว่าการ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจริงๆแล้วนี่ คำแปลว่าอย่างนั้นแต่จุดประสงค์จริงๆพระองค์ว่าเนี่ยไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันส่วนการ ก่อสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองนี้นี่ก็ตอนนี้ก็ถึงขึ้นโครงเหล็กชั้นที่2แล้ว ซึ่งอีกไม่นานก็คิดว่าชั้นที่2นี่ก็คงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถ้าญาติโยมอยาก จะร่วมทำบุญได้ก็ตามอัธยาศัย ตามอัธยาศัยที่อยากจะทำกระทำบำเพ็ญซึ่งของตนของแต่ละคนนั้น แล้วก็ขออวยพรให้กับ ญาติโยมทั้งหลายที่ติดตามในรายการส่องธรรมในวันนี้ ว่า ขอให้ท่านทั้งหลายจง ประสบแต่ความสุขความเจริญ ในชีวิตประจำวันของท่านตลอดไป และก็ปรารถนาสิ่งใดที่ไม่ผิดต่อศีลธรรมแล้วเนี่ยขอความปรารถนาเหล่านั้นเนี่ย จงสำเร็จทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ
รายการส่องธรรมขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมว่าหากท่านผู้ชมนั้นอยากจะได้รับชมย้อนหลัง เพื่อที่จะได้จดรายละเอียดของแต่ละวัดอย่างชัดเจนขึ้น ติดตามได้ในช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียของเราในทุกๆช่องทาง พูดคุยให้กำลังใจติชมรายการได้ด้วยค่ะ วันนี้รายการส่องธรรมหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ